<laughs> นึกอยู่แล้วเรือดำน้ำ ก็เป็นเรื่องของกรรมาธิการเขากำลังพิจารณาอยู่ ก็ไม่รู้ก็ไปเรื่องของพรรคเขาก็ว่าไป แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องของกรรมาธิการนะเขาจะพิจารณาก็ไปดู ว่ากรรมาธิการเขาว่ากันยังไงนะเพราะมีอยู่หลายพรรคด้วยกันอยู่ในตรงโน้นนะ อันนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันก็ได้อธิบายไปหมดแล้วล่ะเหตุผลความจำเป็นหลักการและเหตุผลทั้งหมดแล้วนะแล้วงบประมาณที่มามันก็เป็นงบประมาณของใครล่ะงบประมาณของทหารเรือเขาไม่ใช่เหรอ เราก็ได้ อะไรล่ะแก้ปัญหาในปี63ไปให้แล้วส่วนหนึ่ง นั้นโครงการใดก็ตามที่มันมีความต่อเนื่องมันจำเป็นไหม นะมันจำเป็นอย่างไร อันนี้มันจะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการจะพิจารณานะแต่ในความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าอะไรก็ตามที่เราจะต้องสร้างความมั่นคงปลอดภัยของพวกเราเนี่ย ไม่ใช่เพื่อใครทั้งสิ้นเนี่ยก็เพื่อประเทศไทยเพื่อคนไทย นะทรัพยากรของชาติทรัพยากรของแผ่นดินจะทำยังไง แล้วโลกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดความขัดแย้ง อะไรต่างๆมีเยอะไหมไม่ได้ไม่ไปรบไม่ได้มีไม่ไปสู้กับใคร แต่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะอาวุธยุทธศาสตร์นะเขาเรียกเข้าใจใช่ไหมยุทธศาสตร์เป็นยังไง แล้วข้อสำคัญคืองบประมาณเป็นงบประมาณของกองทัพเรือเขาและเป็นงบประมาณในกระทรวงเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สุดแล้วแต่ว่าจะพิจารณากันยังไงก็แล้วกัน นะวันหน้าทุกคนก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละมันเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าคงไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะ เพราะเป็นเรื่องของมติของคนหลายคนในหลายพรรคด้วยกันนะครับก็สุดแล้วแต่นะโอเค
ตรงนี้มันจะกระทบกับความสัมพันธ์ในการทำงานของพรรคร่วมไหมคะ
ผมคิดว่าการทำงานของเรากับพรรคร่วมเป็นไปได้ด้วยดีนะอย่ายกว่าเป็นประเด็นเลยแล้วกันนะเป็นเรื่องของภายในที่ต้องบริหารกันเองให้ได้ ก็ต้องคุยกันนะพรรครัฐบาลก็ต้องคุยกัน ก็สุดแล้วแต่ละผมไม่พูดตรงนี้ โอเคนะ
ท่านนายกเรื่องเปิดการท่องเที่ยวอะค่ะต่างชาติอะค่ะที่จะมีการหารือมาตรการผ่อนคลาย
ก็กำลังหารืออยู่ไงว่าจะต้องหามาตรการอย่างไรมันเหมาะสมหรือไม่ที่ไหนก่อนอะไรก่อน นะหลายคนก็บ่นมาก็ลองดูสิ จังหวัดที่มีผลกระทบมากที่สุดคือจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวรับจากต่างประเทศจำนวนมากเราก็ไม่ได้รับทีเดียวใช่ไหมจะรับจำนวนน้อยก่อนได้ไหมเพื่อทดสอบระบบก่อนได้ไหมเขาเรียกว่าทำเรียกอะไร sandbox นะหรือแพลตฟอร์มต่างๆที่รองรับตรงนี้จะเข้ามายังไงเที่ยวบินจะมายังไงตรวจสอบต้นทางมาได้ไหมแล้วมาตรวจสอบสนามบินอีกทีนึง นะแล้วเข้าไปในพื้นที่ที่จำกัดเช่นไปท่องเที่ยวตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น นะแล้วก็กันส่วนนี้ออกจากคนอื่นได้ไหมมันมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายไม่ใช่อยู่ดีก็เปิด เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะข้อสำคัญก็คือว่าสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกประชาชนว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันจะหนักไปกว่านี้เรื่อยๆ นะสถานประกอบการก็ปิด ลูกจ้างพนักงานตกงานรัฐบาลจะเอาเงินจากที่ไหนไปดูแลให้เขาล่ะแล้วก็ต้อง มีภาระของครอบครัวเขาเยอะแยะไปหมดทั้งลูกหลานการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายหนี้สินอะไรเขาทำไง รัฐบาลเราช่วยทั้งหมดไม่ได้คนเราเยอะไงใช่ไหม อะไรก็ตามที่มันสามารถจะผ่อนคลายได้รัฐบาลก็ใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด ในการที่หามาตรการที่เหมาะสมนะประเด็นสำคัญคือเราจะดูแลคนส่วนใหญ่ได้อย่างไรอันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันคิด ถ้าคัดค้านกันไปคัดค้านกันมามันก็ทำอะไรไม่ได้ก็เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมแล้วจะอยู่ได้อีกสักกี่เดือนนะ ในระหว่างนี้ก็แย่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราต้องต่อลมหายใจเขาไม่ใช่หรือ นะค่อยทีละเล็กทีละน้อยเหมือนกับเติมออกซิเจนเข้าไปถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็กลับไปล่อแร่เหมือนเดิมทุกอย่างก็ฝากสื่อไว้ด้วยกันนะจ๊ะไม่มีมาตรการหลายอย่างที่รองรับอันนี้ก็เดี๋ยวรอฟังอีกทีแต่ขอให้ทุกมั่นใจว่าผมอยากจะพูดย้อนกลับไปว่าการทำอะไรก็ตามนะต้องดูมาตรฐานทางด้านสุขภาพของเราซะก่อน เราดูในเรื่องของการตรวจสอบการคัดกรอง มาตรการในเรื่องของการ หน้ากาก social distancing ในเรื่องของ อะไรเว็บ ไทยชนะติดตามตัว คือใครเข้าไปเข้ามาเราตรวจสอบได้ทั้งหมด แล้วก็สำคัญคือประชาชนในพื้นที่ก็ต้องดูแล เพราะคนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ผม คนได้ประโยชน์คนในพื้นที่ ถ้าทุกคนพูดกันไปกันมาว่าไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ใครเสียประโยชน์ล่ะครับประชาชนไม่ใช่หรือรัฐบาลมีหน้าที่ต้องดูแลตรงนี้นะเพราะฉะนั้นสื่อของเราเนี่ยก็ช่วยกันด้วยแล้วกันขอให้ทุกคนมั่นใจว่าถ้ามันพบ มันอาจจะพบหรือไม่พบ แต่เราดูแลได้ เราควบคุมได้เราจำกัดการแพร่ระบาดได้นี่คือสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมองภาพใหญ่กันบ้าง นะทุกเรื่องอ่ะถ้ามองเล็กๆๆมันจะติดปัญหาไปหมดอ่ะ นั่นไงมันถึงต้องมีสบคขึ้นมาไง มันต้องมีกฎหมายที่มารวมการตรงนี้เพื่อทำให้ได้ไงแต่กฎหมายเหล่านี้ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนในท้องถิ่นด้วยผมถามที่ชาวภูเก็ตอยากได้ไหม มันก็มีคนอยากได้กับคนไม่อยากได้ แต่ถามว่าแล้วประเทศจะทำยังไงแล้วคนที่ตกงานจะทำยังไง ท่านต้องช่วยกันคิดแบบนี้นะ ไม่ใช่ไอ้นั่นก็ไม่ดีสรุปว่าทำอะไรไม่ได้เลย แล้วเราจะนั่งงอมืองอเท้าก็อยู่เฉยๆเหรอ ไม่ใช่แล้วทุกคนก็กลับมาด่ารัฐบาล นั้นต้องช่วยรัฐบาลในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์บ้าง นะเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยรวม เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติมานิภาษีประเสริฐเราก็ไม่ได้ไปเร่งรัดอะไรกับใคร หลายคนก็ขอโน่นขอนี่ต่อผมถามว่ารายได้รัฐจะมาจากที่ไหนอะ ฮะผมถามสื่อดิรู้ไหม รายได้ประเทศมาจากไหนรู้ไหมรู้ทุกคนนั่นแหละ ประชาชนบางคนรู้บางคนก็ไม่รู้รู้น้อย ผมไม่ได้โทษเขาอะ มันอยู่ที่สื่อเรา ทุกอันนะผมไม่ได้โทษสื่อตรงนี้นะ มันต้อง ผมพูดเยอะก็หาว่าผมพูดเยอะ ถ้าผมไม่พูดมันก็มีใครพูด เพราะทุกคนก็ อาจจะกลัวบ้างอะไรบ้างไม่กล้าพูด ผมไม่กลัวผมจะพูดให้ประชาชนเข้าใจผมก็ต้องพูดจะว่าผมอะไรผมก็ต้องอดทนทุกเรื่องอ่ะผมอดทนมาเยอะนะ เพื่อใครครับ เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนของเรา นะถ้าผมไม่ทำแล้วจะทำกันเมื่อไหร่ใครจะทำ วันหน้ารอวันหน้าใช่ จะเปลี่ยนรัฐบาลหรืออะไรเลือกตั้งใหม่ก็แล้วแต่เนี่ย ผมถามว่ากว่าจะถึงเวลานั้นเวลานี้มันจะตายกันหมดหรือเปล่า ใช่ไหม มันจะไม่มีเงินทำไม่มีเงินใช้ไม่มีอะไรจนกว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยวันนี้ทำวันนี้ให้ดีกว่าเพื่อวันข้างหน้าต่อไปไม่ดีหรือ ต้องเริ่มอย่างนี้นะค่อยๆไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปของมันเองอ่ะ ประเทศไทยเราผ่านร้อนผ่านหนาวไปตั้งเยอะตั้งแยะ ข้อสำคัญคือความรักความสามัคคีของคนในชาตินั่นแหละ เอาโน่นตีกันไปตีกันมาจนมันล้มไปหมดทั้งระบบเนี่ยมันได้ไหมล่ะ ฮะ หลาย วันนี้ก็มาดูกันเรื่องงบประมาณของฝ่ายความมั่นคงเป็นหลักนะเพื่อจะอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้อะความตั้งใจของท่าน นะผมไม่พูดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืองบประมาณกระทรวงอื่นท่านก็ตัดของเขาอีก ทั้งที่กระทรวงเหล่านั้นก็ดูแลประชาชน ใช่ไหม แล้วท่านตัดของเขาแล้วทำไมท่านไม่ให้ความสำคัญกับเขาบ้างล่ะ ฮะงบหลายกระทรวงอ่ะ แล้วท่านก็มาจ้องงบนี้เข้าไปด้วยสรุปว่าประเทศก็เดินหน้าไม่ได้ทั้งหมดอ่ะ แล้วรู้ไหมว่างบประมาณตัดไปแล้วมันไปไหน ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นได้ไหมงบประมาณพวกนี้กฎหมายเขาเขียนว่ายังไง มันก็ตกหมดอ่ะตกพับหมด นะไม่ใช่มาอยู่งบกลางงบเกินได้เมื่อไหร่ นะหรือไม่ก็ต้องไปทำโครงการของ เจ้ากระทรวงเดิมนั่นน่ะที่มีโครงการที่มันไม่ได้งบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเอาถัดรองขึ้นมา เข้าใจตรงนี้กันซะบ้างนะเรื่องการทุจริตต่างๆโปร่งใสก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว นะผมยืนยันแล้วผมไม่มีนโยบายกันทุจริตกับใครทั้งสิ้น พรรคร่วมเราก็ประกาศเจตนารมณ์ไปแล้วเราไม่มีการทุจริตจะต้องทำให้ได้ เรื่องกฎหมายยุติธรรมผมก็ทำให้เรื่องไหนที่เป็นเรื่องสำคัญวันนี้ก็เรื่องคดีต่างๆผมก็คุยกับท่านกรรมการมาโดยตลอดทุกวันทุกวันอยู่เนี่ยความก้าวหน้าไปถึงไหนอะไรอย่างไร ว่าจะทำยังไงกับคดีนี้ นะปัญหาไม่ใช่แค่ตรงนี้ปัญหามันอยู่ที่กฎระเบียบกติกากฎหมายอีกหลายตัวที่มันทำอย่างนี้ออกมาได้ก็ต้องไปแก้กฎหมายวันนี้ก็ให้มีตั้งคณะกรรมการเนี่ยทำกับต่อไปคณะปฏิรูปกฎหมาย ว่าทำยังไง นะการจะร้องการจะคดีใหม่การจะเรียกพยานอะไรกฎหมายเดิมมันกำหนดไว้แล้วทั้งสิ้นน่ะนั่นแหละคือจุดอ่อนที่มันจะต้องแก้นี่คือการแก้ไขกฎหมาย นะเพื่อขจัดปัญหาปลดล็อกอุปสรรคต่างๆผมเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็มองผมมาแบบนี้มาแบบเผด็จการต่างๆคุณต้องมองย้อนกลับไปสินะผมไม่อยากจะพูดทบทวนไม่อยากจะ ให้ทุกคนถือว่าเป็นบุญคุณไม่ใช่ ผมเห็นชาติมันเป็นอย่างเงี้ยไม่ปลอดภัยผมก็ต้องเข้ามา แล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นท่านลืมหมดแล้วหรือไง ลืมหรือยังอะ ฮะ ลืมหมดแล้วเหรอ ผมเข้ามาด้วยอะไรเพราะอะไรทำไมถึงต้องเข้ามา อย่าลืมสิครับ นะแล้ววันนี้ผมทำอะไรมามันมีความก้าวหน้าบ้างไหม นะหลายอย่างมันก็ดีขึ้นมาโดยตลอด เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ ยุคใหม่ของเราก็คือ 4.0 แล้วใครเป็นคนนำผมเป็นคนนำมาทั้งนั้นแหละ 4.0 อะไรเนี่ยที่ว่ามาเนี่ยนโยบายยุทธศาสตร์ก็เดินหน้ามาตามกรอบกติกาทั้งหมดที่เดินผ่านมาจนถึงวันนี้ถ้าไม่ทำวันนั้น ถ้าผมไม่อยู่วันไอ้วันนี้มันก็ไม่เกิด มันยังไม่ได้ทำหรอก เพราะมัวไปสารวนแก้ปัญหาอยู่อย่างเงี้ยการเมืองกันบ้างอะไรกันไปบ้าง แต่ผมไม่มีการเมืองไงตัวผมอะ แต่ผมต้องทำงานร่วมกับการเมืองเขา เพราะฉะนั้นก็ต้องไปด้วยกันให้ได้ ประเทศไทยเราเป็นประชาธิปไตย ที่มีรูปแบบของเรา แล้วไม่ได้ไปผิดกับที่อื่น ทำไมเราต้องทำเหมือนคนอื่นเขาหมดล่ะ แล้วความเป็นไทยของเราหายไปไหนอะ ฮะ ถ้าจะเอาชนะค้าคานทางการเมืองผมว่าประเทศชาติมันล่มสลาย ถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆก็รอดูแล้วกัน แล้วทุกคนก็ต้องอยู่บนแผ่นดินที่มันร้อนระอุลุกเป็นไฟกันก็ว่ากันไปก็แล้วกัน นะผมก็สุดกำลังประสิทธิ์ปัญญาของผมแล้วถ้าจะถึงตอนนั้นอีกก็ โอเคนะ